สวัสดีคุณลูกน้ำ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆ ยูเซอร์นะครับผม สวัสดีคุณแม่ต้อยครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ ที่เข้ามารับชมรับฟัง มาส่งกำลังใจ วันนี้เป็นวันหยุดครับผม สวัสดีคุณวิมลครับผม สวัสดีครับ สวัสดีคุณใจครับผม ใครเข้ามารับชมทางไลฟ์สดขอให้รวยๆ เฮงๆ นะครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรง วันนี้เอาบรรยากาศน้ำตกมาฝากทุกๆ คน ร้านก๋วยเตี๋ยวหยุดเด้อพี่น้องเด้อ ร้านก๋วยเตี๋ยวหยุด 2 วัน